โดยที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้มีกิจกรรมรับบุญเตรียมงานวันคุ้มครองโลก ซึ่งเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกายรวมถึงสาธุชน พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญด้วยการรับบุญใส่ถ่าน แอล อี ดี เพื่อเตรียมงานจุดประทีปแปรอักษรในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้ ณ มหารัตนวิหารคด สิบหก เสา สี่ สี่สิบสอง และมหารัตนวิหารคด ยี่สิบห้า เสา สี่ หกสิบแปด ซึ่งกิจกรรมใส่ถ่าน แอล อี ดี มีผู้มาร่วมบุญเป็นจำนวนมากเกือบเต็มทุกโต๊ะที่เจ้าหน้าที่จัดไว้ นับเป็นอีกหนึ่งบุญใหญ่ที่ผู้แสวงบุญต่างรอคอย เพราะการใส่ถ่าน แอล อี ดี เป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนสำคัญของการจุดประทีปแปรอักษร ที่จะจัดขึ้นในวันคุ้มครองโลกที่จะถึงนี้ ความสว่างไสวและลานตาของประทีปที่ถูกจุดขึ้นมาเพื่อน้อมบูชาแด่ใครคนหนึ่ง ความศักดิ์สิทธิ์ที่จะสะกดทุกจิตให้ติดตราตรึงใจท่ามกลางความมืดมิดที่สว่างด้วยแสงจันทร์และประทีปที่สาธุชนรวมใจกันจัดเตรียมเพื่อบุคคลอันเป็นที่รักยิ่งในวันคล้ายวันเกิดของท่าน เราผู้เป็นต้นบุญร่วมใจใส่ถ่านสร้างความสว่างให้เกิดขึ้นภายในงานก็จะได้บุญกับทุกความสว่างกับทุกความศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดขึ้นกับทุกท่านที่มาร่วมงาน บุญนี้จึงเป็นบุญใหญ่ที่ทุกคนเฝ้ารอคอยและต่างรับบุญกันอย่างเต็มที่ด้วยความสนุกสนานบุญบันเทิงค่ะ
ที่เขาบอกนะครับว่า ภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันสามารถสื่อคำพูดได้เป็นล้านล้านคำเลย อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ว่า ค่อนข้างที่จะเห็นภาพชัดเจนและบ่งบอกถึงความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในยุคของเรา นะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้พูดเป็นคำพูดอะไรแต่ภาพที่มันสื่อออกมาโดยใช้ไฟ แอล อี ดี นะมันทำให้เห็นแล้วว่าเอ้ย ไม่ใช่จำนวนน้อยๆเนาะไอ้ดวงดวงไฟที่ทำกันเนี่ยมันต้องเกิดจากความก็เรียกว่าความศรัทธาความตั้งใจความศรัทธานี่แหละมันถึงจะได้เห็นภาพที่ออกมาเป็นภาพที่สวยงามมากๆและสามารถถ่ายทอดออกไปให้ชาวโลกได้เห็นถือว่าเป็นบุญที่พลาดไม่ได้เลยครับสำหรับงานบุญครั้งนี้ ก็เลยมีความก็เรียกว่ามีความตั้งใจอย่างยิ่งเลยที่อยากจะพาลูกๆมารับบุญตรงนี้ เพราะว่าณ ณปัจจุบันต้องถามต้องบอกตัวเราเองว่าแม้ปัจจัยเราก็มีน้อยแต่สิ่งไหนที่เราสามารถทำงานก็เรียกว่าช่วยงานได้ของพระพุทธศาสนาเราก็อยากจะช่วยตรงตรงนั้นไปฮะเรารู้สึกปลื้มปิติกับสิ่งที่เราได้ ตั้งใจมาทำ แม้ว่าจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ตามแต่ทุกๆครั้งที่เราเห็นภาพกับสิ่งที่เราทำออกมาถึงแม้จะมีเพียงน้อยนิดก็ตามเราก็จะรู้สึกปลื้มทุกๆครั้งที่เราได้เห็นภาพนี้ครับ
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเราก็รับบุญทุก หลายหลายงานนะคะแต่ แอล อี ดี เนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญเพราะว่ามันเป็นแสงสว่างแสงสว่างไปทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลงลานธรรมแล้วก็มันเป็นเอ่อ แปลอักษรด้วยมันเป็นบุญใหญ่เราก็ต้องใช้ความตั้งใจที่จะทำให้ได้เยอะและได้เป้าค่ะ หลวงพ่อสอน ให้เรา รักบุญนะคะ เราก็อันไหน หรือบุญไหนที่ของวัดที่เก็บเกี่ยวได้ บุญเล็กบุญน้อย บุญทุกอย่างที่อยู่ในวัดแม้กระทั่งงานงานที่แบบ อ่าไม่ได้ออกหน้าออกตางานเช็ดเก้าอี้เราก็ทำหมดเช็ดเก้าอี้หรือการตีเส้นอะไรที่สภาเราทำหมด ทุกอย่างที่หลวงพ่อได้มอบหมายให้เรามา เราก็ทำแบบด้วยความตั้งใจเพราะเราอยากได้บุญกับตรงนี้ของหลวงพ่อหลวงพ่อสั่งงานอ่าเรามาเราก็ต้องทำด้วยความปลื้มปิติ เรายิ่งปลื้มมากเท่าไหร่ บุญก็จะเกิดมากเท่านั้น แม้กระทั่งบุญหยาบเราก็จะรับทำ แอล อี ดี เราก็เราก็รับ แต่ว่างานละเอียดคือนั่งสมาธิ เราก็ต้องไม่ลืมนั่งสมาธิด้วย แล้วก็ ก็จะเอาบุญการนั่งสมาธิก็จะไปฝากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ให้หลวงพ่อได้ปลื้มว่าลูกๆแม้จะมีงานหยาบตรงนี้ แต่เราก็ต้องไม่ลืมบุญละเอียดตรงที่นั่งสมาธิตรงด้วย แล้วก็หรือแม้กระทั่งเวลาเราประกอบ แอล อี ดี เราอาจจะนึกถึงหลวงพ่อหรือดวงแก้วหรืออะไรก็ได้ พร้อมๆกันไปเราจะได้บุญทั้ง ได้บุญหลากหลาย ทั้งได้บุญตึกระลึกถึง แล้วก็ได้บุญ เก็บเล็กเก็บน้อยอะไรตรงนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ ก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่ให้บุญ ทุกบุญให้กับลูก แม้กระทั่งลูกอาสาสมัครหรือว่าสาธุชนทั้งหลายได้มารับบุญตรงนี้